มีหลายคนเลยส่งข้อความมาหาแอนนะคะ อยากจะบีบอาลัวกุหลาบเวียงพิงนะคะ เพราะว่าเป็นดอกที่กลีบซ้อนแล้วก็กลีบเยอะกลีบบางนะคะ มีเทคนิคยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนตั้งแต่การกวนแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้วิธีการบีบกลีบนะคะ กลีบเลี้ยง ก่อนอื่นเราจะใช้แป้งบัวแดงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ จะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ ใครที่อยู่เมืองนอกก็สามารถใช้แป้งเค้กได้นะคะ แต่ต้องลองทำดูก่อน เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยกะทิอร่อยดีแบบอบควันเทียน จะอบหรือไม่อบก็ได้ ถ้าไม่อบให้ใส่กลิ่นมะลิลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยนมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ส่วนผสมละลายนะคะ แล้วก็กรองค่ะ กรองให้เนื้อเนียนนะคะ ถ้าใช้ตะแกรงตาถี่จะดีมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีเศษเล็กๆ เวลาเรากวนแป้งเขาจะมีแบบเล็กๆ เหมือนแบบก้อนๆนะคะ ถ้าเราใช้ตะแกรงตาถี่เนี่ยจะไม่ ส่วนใหญ่จะไม่เป็นนะ มีจะมีเศษเล็กๆนะคะ สามารถจุ่มลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมากวนแป้งนะคะ จะเปิดไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางค่อนแรงไปสักประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ กวนอย่าให้เขาติดกระทะนะคะ เราจะใช้เวลากวนไม่นานนะคะ ถ้าเรายิ่งกวนนานนะคะ ตัวขนมของเราเนี่ยก็จะแตกมันเนาะ แล้วก็เราจะใช้เวลากวนให้พอดีพอดี แล้วก็แป้งเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้กวนนาน แป้งจะได้ไม่แข็งมากนะคะ อันนี้เราจะใช้แป้งแบบพอดีไม่นุ่มเกินไป แล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะคะ เวลาบีบกุหลาบเขาจะบีบง่าย อ่า กวนเริ่มเสร็จแล้วลด ลดไฟลงมานะคะ พอเราลดไฟลงมาเนี่ย เขาเริ่มจับเป็นก้อนแล้วเนาะ เราจะมารีดแป้งเลยค่ะ แบบนี้เลย รีดแป้งนี้ประมาณสองรอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาบีบนะคะ ตอนบีบตัวฐานเราจะเป็นภูเขาทรงสูงแหลมๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็บีบตัวใจด้านใน จะใช้หัวบีบนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ อาร์เตอรี่แบบบางนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะ หลายๆคนบอกว่าทำยากเนาะ กุหลาบเนี่ยจะบอกง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ อันนี้จะเป็นนักเรียนเป็นคนบีบนะคะ อันนี้คือฝีมือพี่เพนนะคะ พี่เพนจะเป็นคนที่เรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ทำทุกวัน เขาบอกว่าร้อยดอกของเขาก็คือจะบีบได้สวยแล้วนะคะ บีบนะคะ ค่อยๆบีบขึ้นมาไล่ขึ้นมานะคะ
นี่ไง
จะสูงกว่าเกสร จะสูงกว่าด้านในขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ยังไม่ ไม่ ไม่ตกลงมานะ ไม่กลีบเขาก็ยังไม่อ้าออกนะ เห็นไหมคะ กลีบเขาก็จะตั้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ประมาณสัก สี่ห้า ชั้นนะคะ ลองทำกันดูนะ
นี่จำได้อย่างนี้ใช่ป่ะ